โอ้ย เจ็บมาก เจ็บมาก
ตีตีตี ตี
YimYam TV เด็ก VS
ผู้ใหญ่
ไปดูกันเลย
วันธรรมดา
เฮ้ยเร็ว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 ไม่ทันแล้วเนี่ยยิ้มแย้มยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยจะสายแล้วนะเนี่ยเร็วหนูยิ้มหนูแย้มหนูยิ้มหนูแย้มเร็วๆหน่อย เร็วเร็วพ่อจะไปทำงานไม่ทันนะเนี่ยเร็วเร็วรีบเร็ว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 ไปเร็ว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  ไป เกือบไม่ทัน รีบแล้ว
วันหยุด
ยิ้มมาเล่นแข่งกันเถอะโอเค
วันหยุดก็ไม่ได้หยุดเนี่ยต้องมาทำงานบ้านอีกกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าพับผ้า ล้างห้องน้ำเนี่ย
ออกกำลังกาย
สบายจริงๆ ฮะ ยดูน่าสนุกจังอะ หุย ออกไปเล่นดีกว่า ฉันขอเล่นด้วยคนสิ 1 2 3โอ้ย เจ็บมาก เจ็บมาก โอ้ สงสัยต้องกลับไปเล่นโยคะเหมือนเดิมแล้วล่ะกีฬาเนี่ย ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่อย่างเราน่าจะเหมาะกับเด็กแล้วแหละโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เครื่องดื่มประจำวัน
หนูยิ้มหนูแย้มค่ะหนูยิ้มหนูแย้มค่ะดื่มนมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเยี่ยม
น้องๆอย่าลืมดื่มนมทุกวันนะคะจะได้ตัวสูง
ง่วงจังเลย
พ่อบอมกาแฟยามเช้ามาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อย มีพลังขึ้นมาทันทีเลย ต่อดีกว่า
ดูทีวี
ยิ้มไปดูการ์ตูนกันไหม โอเค ดูการ์ตูนช่อง00
ไม่นะ คุณกระรอก แย่แล้วพวกเขาทะเลาะกันไม่หยุดเลย ทำยังไงดี
ตลกมากเลยเนาะใช่
แย่แล้วสิ เราตั้งหม้อทำอาหารไว้นี่นา ไฟกำลังลุกไหม้แล้ว
เธอดูเขาทำสิตลกมาก
พร้อมที่จะไปผจญภัยกับหนูยิ้มหนูแย้มแล้วหรือยัง
ว้าว สวยมาก
พ่อบอมขอดูข่าวบ้างสิ
ข่าวมันสนุกตรงไหน
ขอดูข่าวบ้างสิ
ไม่ให้อย่ามาดูกันก่อน
โอ้แต่ข่าวมันสำคัญนะมันมีประโยชน์ด้วยนะ
ข่าวมันสนุกตรงไหน
สนุกกว่านี่ละกันนะมาแล้ว
ก็ได้เราไปเล่นอย่างอื่นสนุกสนุกกันดีกว่า
โจรปล้นทองไม่รอดสักรายในราชอาณาจักรไทยเช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้ปล้นที่ไทย
โอ้ย ทำไมสมัยนี้โจรเยอะจังเลยน่ากลัวมากเลยอะ
ปล้นที่ลาวนะฮะดูเหตุอุกอาจที่ประเทศ
ว้าย โจรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ของเล่นตกเฉยๆค่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย ดูมวยดีกว่า เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ตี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  ตี ตี ตีไอ้ ไอ้ ไอ้
อาหาร
มาแล้วกับข้าวของหนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มหนูแย้มทานข้าวค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มทานข้าวค่ะ ว้าวมาแล้วค่ะกับข้าวของโปรดของหนูยิ้มหนูแย้มค่ะมีแกงจืดผักรวมเต้าหู้ไข่แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวกับต้มจืดของโปรด น้องๆต้องกินผักด้วยนะ
ผู้ใหญ่อย่างเรา ต้องส้มตำแซ่บๆแบบนี้ แซ่บมาก
ว้าวน่ากินมาก แม่ปุ้ยคะขอกินหนึ่งคำได้ไหมคะ
โอเคได้สิ อร่อยตาย